นะคะพี่ดาเดินจ็อกกิ้งพี่ดาจะเดินอย่างนี้ทุกวันนะคะวันละยี่สิบนาทีนะคะเดินไปเดินมาแต่ตอนนี้พี่ดามี ความคิดดีๆนะคะว่าโอเค พี่ดาจะหยุดตรงตรงแถวบ้านพี่ดาเนี่ยค่ะแถวหลังบ้านพี่ดานะคะยังมี snow อยู่นะคะยังมีหิมะอยู่นั่นเองนะคะพี่ดาว่าจะปั้นนะคะจะปั้นอ่า snowman นะคะจำได้ไหมคะเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วพี่ดาปั้น snow นะคะแต่เป็น snow ตัวใหญ่เลยนะคะแต่วันนี้พี่ดาคิดว่าจะปั้นตัวเล็กน่ารักน่ารักนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะคงจะสนุกนะคะเป็นการส่งท้ายเทศกาลหิมะนั่นเองนะคะ โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะเดี๋ยวลองไปปั้นดูนะคะเดี๋ยวพี่ดาก็จะเดินกลับแล้วไปปั้นที่สวนหลังบ้านพี่ดาดีกว่านะคะเพราะว่าเอ่อมันถึงจะเงียบสงบดีนะคะ อันนี้ก็นี่เดินไปในเมืองอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเดินไปทางนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่งของของของอพาร์ตเมนต์ของพี่ดานั่นเองนะคะ ก็จะเดินนะคะวันนี้มีแดดอ่อนๆนะคะเห็นไหมคะแต่ว่ายังหนาวอยู่เลยนะพี่น้องหนาวหนาวพี่น้องแต่หนาวแบบสดชื่นนะคะหนาวแบบสบายนะคะหนาวเพราะว่ามีแดดออกมานะคะมันเหมือนได้วิตามินด้วยนะคะ โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปปั้น snowman กันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนั่นเองนะคะ เอ่อพี่ดาไม่ได้ทำงานก็มีเวลาทำอะไรสนุกๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกับพี่ดาเลยนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนข้างห้องนะคะน้องๆข้างห้องนะคะมาเดินด้วยกันนะคะเขาพ่อแม่เขาก็อยู่ที่ห้องนะคะแล้วก็ก็เลยมาเดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะเด็กฝรั่งข้างห้องนะคะเดี๋ยวเขามา say hello นะคะอ่าฮัลโหลเอมิลีน
Hi, my name's Emily and I live in England.
Yes, how old you are?
I am thirteen years old.
thirteen. Lovely. Thank you very much, Emily. And
My name is Leon, I live in England and I am eleven years old.
Okay, that's my friend. Yeah. Okay, thank you so much, guys. Okay, have a good day.
You're welcome.
Yeah.
Yeah, you too.
Welcome. Peace
อากาศดีค่ะ อากาศดีนะคะ มี snow สีขาวนะคะ ยังไม่จางไปจากพื้นดินนะคะ แล้วก็มีแดดออกมานะคะ แล้วก็มี swan มีห่านนะคะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าพี่ดาได้ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ สุดเยอะๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็เลย เราต้องมาชาร์จแบตเตอรี่ค่ะพี่น้อง ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะพี่น้องหนาวตัวเล็กๆนะคะสักสองสามตัวนะคะก่อนที่เอ่อ snow จะไปนะคะพอดีมันอยู่หลังบ้านพี่ดานะคะมันก็ยังมีขาวพูนก็ยังสวยอยู่นะคะเดี๋ยวดูซิว่าพี่ดาจะทำได้ไหมนะคะ เป็นเล็กๆเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักนะคะ ดูนะคะ <laughs> ก็พี่ดาปั้นลูกใหญ่ไปแล้วนะคะ เมื่อเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ อยากมาลองดูนะคะ ขาวสวยมากเลยพี่น้อง อยู่หลังบ้านเองก็เลยไม่ได้ไปไหนไปไหนไกลนะคะ น่าจะ น่าจะสวยค่ะพี่น้อง <laughs> ได้แล้วนะคะ สนุกดีค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าสโนว์ก็จะ เอ่อเขาเรียกอะไร ก็จะจางหายไปแล้วนะคะ อีกสัก อาทิตย์หนึ่งค่ะ ตัวนี้ได้แล้วตัวหนึ่ง พี่ดาตั้งไว้ตัวนี้ก่อนนะคะ จะได้ วันนี้ไม่ได้เป็นทำงานค่ะ ว่างๆนะคะ ก็เลยคิดว่าเออ เดี๋ยวมาปั้น อ่าสโนว์นะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะสโนว์ตัวเล็กๆของพี่ดา ตัวแรกนะคะ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะคะ ห้าตัวนะคะ พอดีเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาแค่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่ามันอยู่หลังบ้านพี่ดานะคะ แล้วอีกหน่อยสโนว์ก็จะหมดไปแล้วพี่ดาก็เลยมาตั้งมาปั้นตัวเล็กนะคะ เมื่อสองวันที่แล้ว พี่ดาเพิ่งปั้นตัวใหญ่ไปก็เลยรู้สึกว่าเออสนุกดีนะคะ ก็เลยจะมาปั้นตัวเล็กแบบนี้นะคะ เอาไว้ดูสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ที่สวนหลังบ้านพี่ดานั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะให้ดูนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแสงมันสะท้อนนะคะ วันนี้มีแดดออกมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็ยังมีหิมะตกอยู่เลยนะคะ ยังมีหิมะอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็รถนะคะ ก็ยังขาวโพลนอยู่เลยนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ ก็ยัง ขาวอยู่นะ เหมือนปุยฝ้ายเลยจริงๆนะคะ พี่น้อง สวยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ สวย นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ดาก็เลยลองทำให้สนุกสนุกดูนะคะ ว่าเออลองลองดูซิว่าโอเค เดี๋ยวหิมะก็จะไปแล้วนะคะพี่ดาก็เลยเป็นไงบ้างคะฝีมือพี่ดานะคะ อาจจะไม่มีตาไม่มีปากนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะสวยอยู่นะคะ เอาต้นไม้ที่พอมีแถวแถวนี้นะคะ แถวสวนบ้านพี่ดานะคะ เขาก็จะเป็นเพื่อนกันนะคะ ให้เขาเป็นเพื่อนกันยืนอยู่ตรงนี้สักประมาณ สองสามวันนะคะ ก็คงจะสลายไปตาม ไปตามกาลเวลาไปตามแดดแล้วนะคะ อันนี้คืออพาร์ตเมนต์ของพี่ดานะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้พี่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เหมือนกับว่าปิดเทศกาลหิมะด้วยนะคะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่ดานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกำลังใจให้พี่ดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เลิฟๆนะ